วันนี้เราจะมาศึกษาการเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะเด็กๆ การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวน ถ้าจำนวนหลักไม่เท่ากัน จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่า จะมากกว่าอีกจำนวนหนึ่ง และถ้าจำนวนหลักเท่ากัน ให้พิจารณาเลขโดดในหลักสิบก่อน เลขโดดในหลักสิบของจำนวนใดมากกว่า จำนวนนั้นจะมากกว่า ถ้าเลขโดดในหลักสิบเท่ากัน ให้พิจารณาเลขโดดในหลักหน่วย โดยที่เลขโดดในหลักหน่วยของจำนวนใดมากกว่า จำนวนนั้นจะมากกว่า ดูตัวอย่างการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง เจ็ดสิบสี่ กับ แปดสิบสี่ ค่ะ นักเรียนดูในกรอบของหลักสิบค่ะ เจ็ด อยู่ในหลักสิบมีค่า เจ็ดสิบ แปด ในหลักสิบมีค่า แปดสิบ เจ็ดสิบ น้อยกว่า แปดสิบ ดังนั้น เจ็ดสิบสี่ น้อยกว่า แปดสิบสี่ หรือ แปดสิบสี่ มากกว่า เจ็ดสิบสี่ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เก้าสิบห้า เปรียบเทียบกับ เก้าสิบเอ็ด ซึ่งในกรอบหลักสิบที่นักเรียนเห็นก็คือ เก้า อยู่ในหลักสิบเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองจำนวน ดังนั้นเราก็จะไปพิจารณาที่หลักหน่วย ก็คือเลขห้ากับเลขหนึ่ง ซึ่งอยู่ในหลักหน่วยนะคะ ห้า อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น ห้า หนึ่ง อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น หนึ่ง ห้า มากกว่า หนึ่ง ดังนั้น เก้าสิบห้า มากกว่า เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบเอ็ด น้อยกว่า เก้าสิบห้า ค่ะ เรามาเปรียบเทียบโดยใช้เครื่องหมายการเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ ดูที่สัญลักษณ์ในก้อนเมฆก้อนที่หนึ่งนะคะลูก เครื่องหมายมากกว่านะคะ ก้อนเมฆก้อนที่สอง เครื่องหมายน้อยกว่า และเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ตัวอย่าง เจ็ดสิบสอง เปรียบเทียบกับ หกสิบห้า นักเรียนพิจารณาที่หลักสิบก่อนเลยค่ะ ถ้าหลักสิบไม่เท่ากันนะคะ เจ็ดกับหกไม่เท่ากันนะคะ เราเปรียบเทียบได้เลย เจ็ดสิบสอง มากกว่า หกสิบห้า ตัวอย่างต่อไปค่ะ สี่สิบเอ็ด เปรียบเทียบกับ สี่สิบหก เราดูที่หลักสิบ ปรากฏว่าหลักสิบเป็นเลขสี่นะคะ เท่ากันเลย มีค่า สี่สิบ เราก็ไปดูที่หลักหน่วยค่ะ หนึ่งกับหก เปรียบเทียบกันค่ะ สี่สิบเอ็ด น้อยกว่า สี่สิบหก ตัวอย่างต่อไปค่ะ ห้าสิบห้า เปรียบเทียบกับ เจ็ดสิบเจ็ด เราก็ดูที่หลักสิบนะคะ ห้า และเจ็ด ที่อยู่ในหลักสิบ มีค่าไม่เท่ากัน เราเปรียบเทียบได้เลย ดังนั้น ห้าสิบห้า น้อยกว่า เจ็ดสิบเจ็ด และตัวอย่างที่สี่นะคะ หนึ่งร้อย เปรียบเทียบกับ สิบ นะคะ ปรากฏว่าจำนวนหลักของ หนึ่งร้อย มากกว่า จำนวนหลักของสิบ เราเปรียบเทียบได้เลยค่ะ หนึ่งร้อย มากกว่าสิบ เด็กๆ มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เปรียบเทียบจำนวนต่อไปนี้ค่ะ ห้าสิบสาม และ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วลองทำกันเลยค่ะ ต่อไปเราเปรียบเทียบจำนวน เก้าสิบห้า และ เก้าสิบสาม ค่ะ อย่าลืมพิจารณาที่หลักสิบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วทำเลยค่ะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดที่สองค่ะ เติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับในช่องว่างนะคะ ลองทำกันดูนะคะเด็กๆ